ขึ้นได้ไปเป็นพี่น้องพ้อกันอีกแล้วกับบ่าวทิเนาะครับเนาะ พ้อกับรายการนักที่ฮ้อยพี่น้อง นักที่ฮ้อยก็มาเคียงข้างซิมผญา เคียงข้างซิมผญาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เสนอเขียวยอดหญ้าพี่น้อง เขียวยอดหญ้าเด้อ แต่แม่นตัวธรรมก็สิเขียนตัว ข แล้วก็ตัวยอเฟืองแทนสระเอียเนาะพี่น้อง แล้วก็ตัว ว สะกดเขียว ยอดนี่ก็ตัวยอ ตัว อ เฟืองทางลุ่ม แล้วก็ตัว ด ทางข้าง ก็สิเป็นยอด หญ้านี่บ่าวทิสิใส่ตัว ห แล้วก็ใส่ตัวยอเฟืองอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ที่เพิ่นบ่ได้ใส่แทนสระเอียเนาะ โดยส่วนใหญ่ หรือบางเทื่อเพิ่นก็ใส่ตัวยอเฟืองคือเลข 3 อาราบิกนี่เนาะ ก็แทนสระเอียคือกัน บางลายมือบางครูบาอาจารย์เพิ่น แต่บ่าวทิสิแยกกันระหว่างสระเอียที่ใส่คือจั่งตัวเจ ตัวเบ็ดเนาะ อย่างในคำว่าเขียวนี่สระเอีย ใส่ยอเฟืองตัวนี้ ส่วนถ้าเป็นตัวยอเฟือง ตัวสะกด หรือตัวหอนำยอหญ้านี่ บ่าวทิสิใส่คือจั่งเลข 3 เนาะพี่น้อง แล้วก็ไม้กาพี่น้อง หอนำยอ เป็นยออาญานะ ผันเอา อักษรธรรมนี่ก็คือหนังสือหนังหาผันวรรณยุกต์เอาเนาะพี่น้องเนาะ หม่องนี้ก็เป็นหม่องจุดสังเกตเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว ลองแต่งผญาเบิ่ง อันเขียวยอดหญ้าสิได้ผญาว่าจั่งใดพี่น้อง เขียวยอดหญ้า ทางนาหนองหว้าเก่า หญ้านกเขาดอกแต่งก้าน ตีนกับแก้ขึ้นแต่งโพน เขียวยอดหญ้า ทางนาหนองหว้าเก่า หญ้านกเขาดอกแต่งก้าน ตีนกับแก้ขึ้นแต่งโพน ในนี้ก็แม่นนาหนองหว้าเนาะ มีคำสำคัญ เขียวยอดหญ้านี่ว่าไปแล้ว นาหนองหว้านี่เป็นนา กกนาข้าวนาหญ้าเนาะ นาพ่อ ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ไปใช้ชีวิตอยู่หั่นล่ะพี่น้อง ยามเด็กน้อยเนาะ ซุมื้อนี้ก็ยังอยู่นะพี่น้อง ยังบ่เปลี่ยนแปลงหลายปานใด ส่วนหญ้ามีอยู่หน้าสองชนิดเนาะพี่น้อง เคยรู้จักบ่ ผู้ใดอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาน่ะสิรู้จักดีครับ หญ้านกเขา หญ้านกเขาเกิดในไร่นาเนาะพี่น้องเนาะ ไร่นา เป็นหญ้าต้นน้อยๆดอก แต่ว่าดอกเพิ่นนี่เต็มละนะ ถ้าแม่นยามไถนาหดเนาะ ดอกแต่งก้าน แล้วก็มีหญ้าตีนกับแก้พี่น้อง เขียวๆ เป็นแพ แผ่ไปเนาะ คืออยู่ในเพลงเพิ่นเนาะ ตีนกับแก้ก็เป็นหญ้า ส่วนใหญ่จะขึ้นเทิงโพนเนาะ เอา พี่น้อง มื้อนี้ก็เอาอักษรธรรมนักที่ฮ้อย เอาคำต่างๆ มาฮ้อยมาร้อยมาเรียง เคียงข้างซึมผญาสู่พี่น้องฟังมื้อนี้เนาะ คิดเห็นเป็นประการใดก็แวะมาทักทาย พิมพ์ข้อความนะ ส่งมาไว้แหน่เด้อ สิเข้าไปอ่านเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณครับ พ้อกันใหม่เทื่อต่อไป เทื่อนี้ก็จบด้วยผญาเนาะพี่น้องเนาะ เขียวยอดหญ้า ทางนาน้องหว้าเก่า หญ้านกเขาดอกแต่งก้าน ตีนกับแก้ขึ้นแต่งโพน คิดได้ไปเป็นพี่น้อง พ้อกันใหม่ครับ